ที่ใหม่บ่ละแม่
โอ้โหแล้ว
ความลุกโชนบ่
การหลายบ่
เอ้า
ประมาณนี้
นั่งเสวนากับคุณนายทองใสเรื่องซ่อมบ้านซ่อมหรือเฮ็ดใหม่เงินก็สิหามาแต่ไสให้เรา
พัฒนาการ
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ส่งลูกชายไปเรียนกรุงเทพ
ไปเรียนหนังสืออยู่พัฒนาการแต่อายุ
พัฒนาการ16 17ตัว18ส่วนตัวตอนนั้น
12 8ไล่มาที่แค่อายุ3 4 4 บ่
มาอยู่บ้านเพิ่น หมาน้อย มันก็ลูกน้อยเพิ่นออกลูกใหม่ ได้ล่ะเห็นบ่ บ่เห็นซ้ำ ลูกน้อย เดี๋ยวจะนั่งร่างแบบคร่าวๆให้เพื่อนออกแบบมาดูหน่อย ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับ ตั้งใจว่าสิซ่อมเรือนซ่อมซานให้เพื่อนรับปากไว้แล้วก็สิได้เฮ็ดตัว อันนี้หลังบ้านเนาะ ทรงบ้านนี่ คือแปลนบ้าน ที่มี ตรงนี้อีกหน่อยนึง อันนี้เป็นห้อง นี้ ทรงบ้านตอนนี้เป็นแนวนี้ข้างในจะมี2ชั้นอันนี้ บันไดอยู่นี่ อันนี้โอ้ยาวเว้ย หลังคา
หลังคาเอาแต่ซื้อนี่แหละซื้อเขาตัวนี้ออกไป
ปัญหาของหลังคาคือมันคุ้มหดพี่แล้วมันเป็นจัว ร้อนครับคืออยู่แล้วมันร้อนบอกให้ปลูกกกไม้เพิ่นก็บ่ปลูกกกไม้คุ้มหลังคาไว้มันก็บ่ร้อน แบบประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ
หน้าหนาว
นี่เป็นแบบคร่าวๆร่างแบบนี่เป็นห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่อีกอันนึงนี่
น้ำพอแล้วบ่ได้ไป
ตั้งเบิงอยู่อันนี้เป็นห้องน้ำ2 ที่1 ที่2ประตูเปิด ประตูเปิด นี่ประตู1นี่ P1 P2 P3 P2 อันนี้ตรงนี้เป็นครัวนี่ซื้อกันนี่นี่ครัวตรงนี้
ขั้วนี่บ่มาง
ครัวออกมาเฮ็ดข้างนอกนะแม่สลับข้างแค่นั้นละเฮ็ดพื้นนี่มันนี่ละเฮามาเฮ็ดทั้งที่ยังบ่ฮู้หรอกว่าสิเฮ็ดจั่งใดหม้องนี้อันนี้เป็นครัว
บ่มาก อุ้ยดื้อเบิดมันสิพอบ่ดื้อเบิดจะไปดื้อเบิดได
นี่เป็นอ่างล้าง นี่เป็นเตาแก๊สคุณนายทองใสเพิ่น เห็นบ่ล่ะพอเฮ็ดกับข้าวอีหลีก็มาเฮ็ดข้างนอกมันนั่งมันง่ายไง
บ่คันข้างนอกมัน บ่ยากดอกเฮาซื้อเต้าหัว
บ่ยากอีกแล้ว
หนึ่ง 500เอาแค่
บ่ยากก็ สิไปเฮ็ดอิหยังกันหลายรอบสิคือสิหลายเต้าแท้นี่ก็3เต้าแล้ว
แต่ตัวนั้นเฮาก็เฮ็ดดีแล้วสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ลงแล้วละเฮ็ดเรือนสิได้เถียงกันอีกหลายรอบอยู่เลยเบิ่งแล้วอาการแล้ว
จะเถียงดอกบ่อยากให้เบิดหลาย
เดี๋ยวพาเดินดูทรงบ้านก่อนวัดพื้นที่ก่อนครับว่าจักเมตรจักเมตรสิได้คำนวณถูกที่ซ่อมเรือนเฮ็ดเรือนให้เพิ่นว่า นี่คือทรงบ้านครับเป็นจั่วอยู่ฝั่งซ้ายนี่เป็นห้องนอนลุงกับบ้านเพิ่นว่าเฮ็ดโมเดิร์นเพิ่นว่าโมเดิร์นแบบใดบุ เป็นจั่งซี้บ้านคุณนายทองใสน่ะเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวนะต้องดูหน่อยรอบบ้านอันหลังคานี่จะเคลียร์ หลังคานี้เคลียร์ออกเพราะมันร้อนครับข้างในร้อนเนี่ย ขาพวกนี้ว่าจะเคลียร์ออกเคลียร์ออกห้องคุณนายทองใสนี่คาดว่า นี่เป็นห้องน้ำ ตรงนี้แหละที่มันเป็นปัญหาอยู่นี่ครับมันห้องน้ำนี่เรียบร้อยแล้วล่ะห้องน้ำใช้ได้กั้นให้มันสวยแค่นั้น
ไฟเดียวไฟ
ห้องน้ำได้อยู่ สวยอยู่ สวยสวยอยู่
เปิดไฟ
ครัวนี่เพิ่นครัวเพิ่น
ว่ากับปั้นอันนี้ไป
เห็นบ่ล่ะอิหยังล่ะ
อันนี้มันแตก
ฮะ
ไฟมันอันห้อนปูนมันแตกโอ๊ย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 
เห็นบ่ล่ะเห็นไหม้วื่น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 อยู่นั่นให้ระวังให้ระวังอู้ระเบิดแตกใส่แว่นแล้วเนี่ยมันสิแตกใส่ตาน่ะ
มันก็ดีแล้วล่ะมันเท่าห่อนละปูนมันแตก
หลังข้างที่ได้รื้อครับยาวมาพี่ละ รื้อออกแต่ว่าออกแบบใหม่เอารื้อลงก่อนมันจึงสิได้รู้ว่าพื้นที่มันมีหยังแหน่แล้วก็มาออกแบบตรงนี้ ข้างๆเรือนมันก็เก่าแล้วเนาะหลายปีละ อยู่แต่ผมก็บ่ค่อยได้อยู่เพราะว่ามันอยู่เป็นน้องชายเนาะ กับแม่ นี่ก็มีฮอดแอร์ติของเพิ่นไปเลย หลังบ้านข้างบ้าน ก็สิได้จัดการว่า พื้นผิวมันเป็นอย่างนี้แล้วอะ มันผุแล้วพี่น้องนะ ผุแล้วก็สิรื้อออกก็ว่าสิเอาอุปกรณ์ปะผิวใหม่มันเป็นจั่งใด ต่างบนหน้าต่างอะไรก็ พื้นที่ตรงนี้ ก็เป็นห้อง ข้างหลังบ้านต้องเคลียร์เป็นห้องเก็บของอะไรก็ว่าไป แอร์นี่ติดบ่ถูกหม่องเด้อนี่แอร์นี่ เป็นหยังละมาหน่อย ทำอะไรกันสองตัวนี่ ไอ้ตัวขาวๆเนี่ยเป็นแม่หมอสีดำ สวนคนนายทองใส สวนครัวเราอยู่ในบ้านครับ ไก่เพิ่นก็เลี้ยงอยู่หั่นไก่น้อยเพิ่นเอามาฟักอยู่นี่ นี่ ไก่น้อยมาพี่บานอยู่นี่พี่บานเสร็จก็จะไปที่สวนเพิ่นว่า สวนก็มีอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกจังหน่อย ไก่น้อยก็มีหลอดไฟให้หาเลี้ยงไก่ตามประสาไก่เอ้ย
สวน เบิ่งสวน เก็บยาง นี่เอาไปนั่งจ้องอยู่
ข้างในเนี่ย ผมทำไปแล้วรอบหนึ่งก็คือมันบ่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะอาจสิกั้นบางอย่างเป็นห้องหรือคันบ่กั้นเลยก็ให้มันเป็น หม้องที่ว่ามันเดินเข้ามาแล้วดูสะอาดตาเนาะธรรมดาละบ้าน มันนอกเราโทรทัศน์ก็ 2-3 เครื่องก็บ่ได้เบิ่งสิเอาบอกขายถิ่มบ่ขายเลยนี่เอาไปถิ่มเอาไปขายถิ่มบ่เก็บอย่างเดียวครับคุณ อันนี้เครื่องเสียงพ่อใหญ่ต้องมีซันซุยอันนี้หายากหายากอันนี้ผมก็จองไว้อยู่ว่าเพราะเสียงมันเพราะมันเป็นเทคโนโลยีเก่าอนาล็อกเก่าสมัยซันซุยนี่ดังมากญี่ปุ่นลำโพงอยู่ใส่ละโพงซันซุยนี่ยังดีเลยนี่ก็เป็นพวกวิดีโอซีดีเก่าบอกให้เอาทิมเอาทิมเลย คุณนะ อันนี้ก็เป็น รูปสมัย อันนี้โอ้เห็นซีดีเจ้าของเลยเห็นได้ว่ายีนศิลาแลงนั่นปกปกปกใส่ละรูปหลวงพ่อ นี่เป็นแผ่นเสียงสมัยเป็นบ่าว คุณแล้ว อันนี้ก็รูป น้องสาว ที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นพยาบาล น้องเปื้อน เห็นบ่พี่น้อง ข้างในก็มีแผ่น ยีนศิลาแลงคุณเลย สมัยเป็นศิลปิน ยีน5 ดาว พ่อใหญ่ยีน เอา เครื่องนวดเท้าเอามาให้ก็บ่เคยใส่จักเทื่อบ่มักผู้เฒ่า นี่ก็เป็นทางขึ้นบันไดขึ้นไปชั้น2เพิ่งดูว่าเพราะ ว่าจะเป็นที่ผมออกแบบไปตอนนั้นที่ทำตอนแรกให้ชั้น2เนี่ยมันเป็นไว้สำหรับรับแขกลูกหลานเวลาลูกหลานมาเนาะมันก็เป็นปูนอนเอาก็ได้จริงๆเวลาคนเรานอนมันก็ไม่ได้อะไรมากมายเราก็นอนชั่วคราว นอนกันละมือสองมือเนี่ยข้างบนก็เป็นโล่งๆ โอเค อาจจะต้องเคลียร์พื้นใหม่ เพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นเก่า พื้นเก่าสมัยแต่ก่อนก็ ผมก็นอนข้างบนนี่แหละกับมันเป็นบ้านเก่าสมัยก่อนคือบ้านพื้นที่บ้านตรงนี้แต่ก่อนเท่าที่จำความได้คือ เป็นบ้านทรงเรือนไทยอะเนาะมีชานชาลาตรงมีชานตรงกลางแล้วบ้านสองหลังฝั่งนู้นเป็นครอบครัวหนึ่งเป็นลุงป้าฝั่งนี้ผมอยู่กับแม่กับปู่กับพ่อ หน้าต่างผมว่าฝั่งนี้ผมจะเอาไว้แหละมันสิขืนครับแม่ในจังหน่อยแต่ฝั่งที่เป็นตรงนู้นนะอาจจะต้องเคลียร์ออกเพราะมันไม่ได้ใช้ นะ ฝั่งนู้นเพราะแสงสว่างมันมาจากตรงนี้ไม่งั้นตรงนี้จะมืด อาจจะเก็บช่องแสงไว้ส่วนหนึ่งออกแบบช่องแสงส่วนหนึ่งก็เป็น เนี่ยข้างล่างก็นี่ เพราะว่าเก๋จะตายมินิมอลญี่ปุ่นคืออย่างนี้ตัวแบบนี้เพิ่นเห็นเขาเฮ็ดเรื่องของเรื่องเพิ่นเห็นเขาเฮ็ดแบบโมเดิร์นเอาแบบโมเดิร์นโมเดิร์นแบบเขาเพิ่นว่าเงี้ยไม่ใหญ่ทองใสสิว่าโมเดิร์นนี่ยัง โอ้หมดลงมาแล้วคือเป็นอันรู้กันว่าความคลาสสิกของนายทองใสนี่กับน้องชายผมเลยรู้กันคือหมายความว่าถ้าฉันสิเอาอีหยังแล้วผู้ใดมึงอย่าขัดกูเด้อเราสิถ้าเราตั้งใจยังไว้นี่ <laughs> เราสิกดดันทุกเรื่องกดซ้ายกดขวาจนสุดท้ายแล้วก็เสร็จเราคือเขา มันเป็นธรรมชาติคุณนายทองใส อย่างเลาะเบิ่งอะเดี๋ยวลองวัดดู วัดขนาดดูก่อนเด้อ โครงการซ่อมบ้านให้คุณนายทองใส นี่ประมาณ7:30 8 โมงแดดแต่อากาศเย็นดีครับ บ้านน้นตุนกับซ้ำนี่แหละครับ ก็คือบ้าน ชนบทใน อีสานก็ไม่ต่างกัน นี่ก็เป็นบ้านลุง ตรงข้ามนี่ก็บ้านลุง บ้านลุงเป็นน้องของพ่อครับฝั่งพูนหลังพุ่นก็พูนหิมสุดพุ่นตรงหน้าวัด ฝั่งขวานะครับ มันก็บ้านพี่สาวของแม่คือว่าทำอีสานนี่ก็คืออยู่บ้านใกล้ๆกันแหละพ่อก็อยู่บ้านเนี่ยพ่อนี่อยู่บ้านหลังนี้เอ้ยไม่ใช่พ่ออยู่บ้านหลังนู้นแม่อยู่บ้านหลังนี้ ใส่คนเป็นบ่าวคนกันส่งจีบกันตัวบ้านตรงข้ามกันปะนี้เซ็ตคุณนาย ต้องใส่กับเซ็ตพ่อใหญ่ต้องมีครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะลองวัดเด้อเอาตลับเมตรมาแล้วเดี๋ยวจะวัดดูว่าจะได้แค่ไหน แบบเขียนออกมาแล้วแหละ นี่ เขียนออกมาล่างเข้ามาคร่าวๆแล้ว ล่างคร่าวๆแล้ว นี่เดี๋ยววัดความยาวมันแล้วมาคำนวณว่าอะไรเป็นอะไรเนาะเดี๋ยววัดดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อเด้อโครงการสร้างบ้านให้แม่ซ่อมบ้าน <laughs> สร้างเงินบ่มีทรัพย์เอาตังค์งบไป200,000แล้วเอาซ้ำนี่ละหลายกว่านี้ก็จังว่ากันแงกหมานปีต่อไปพุ่นละจังว่ากันแต่ผมจะวางโครงสร้างคร่าวๆให้มันสามารถที่ปรับเปลี่ยนอะไรได้เวลาเราจะทำเพิ่มเติมนะครับวันนี้ทำตามงบนี้ไปก่อน มันอึดอัดนะมันร้อนนะมึงเนี้ย
ก็ฮ้อนแต่ก็บอกแล้วบอกอยู่แล้วแต่แรกแล้วว่า มันต้องมีช่องลมช่องระบายเอออันนี้อากาศมันเดินได้
จม ลูกชายจมเถียงกันอยู่เถียงกันอยู่ <laughs> เอาจัดไป
ว่าบางคนอยากได้ก็บอกว่ามันบ่ฮ้อนดอกมันบ่มีหยังดอก
จัดให้หนัก จัดให้หนักอย่าจื้ออย่าจื้อ
เย็นมากแล้ว หน้าฮ้อนเราคือเข้าห้องน้ำเลยที่ปั้นมาเข้าเต้าอบ
นั่น
ปั้นมาไปออกกำลังกายมา3 ชั่วโมงเลย คือ นั่นน่ะเห็นบ่อย่าไหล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 
เสียงเริ่มอ่อยลงครับ เสียงนั่นน่ะเสียงเริ่ม
อย่าหาข้ออ้างให้
บ่แม่น
นั่น
เจ้าของ
เฮาย้านว่า
เสียงเริ่มร้อนแล้ว
มันบ่เกี่ยวดอกสุดท้ายมัน
เสียงคุณนายทองใสเริ่มอ่อนลงแล้ว
เขามันได้แบบ เขาเบิ่งมันเงินสิไปทำใด
นี่ก็จมบักลูกชายหลาคนนี้ก็จมเลยบัดนี้ จมเข้าไปมึงเอาใส่กันเบิ่ง <laughs> มวยนั่งเบิ่งเลยบัดนี้
ตัว
เอา ลองเบิ่งลองเบิ่งไปสิชนะเอา
ต่างว่างต่างว่างเรื่องมันละ คันลือมันยกสูง สุดท้ายมันก็ต้องไปรื้อข้างในกับไม่ข้างในกับไม่คันรื้อปุ๊บแล้วมันก็สิเกิดจังซี่ข้างในมันก็ต้องมาเบิ่งเนี่ย ฝ้ามันก็ต้องรื้อทิ้งเบิดอีกคือเก่า
เฮาว่าเฮาจังสิแม่ใหญ่จอยว่าให้มุ่งตรงไปพุ่น เอาแต่เพียงนี้บ่ต้องหมู่นี้บ่ต้องรื้อมันให้มีแต่จังซี่
อิหยังอีกอะสิมุ่งตรงลงไปยังไงอีกอะผู้หนึงเขาอยากได้หลังคาสูงผู้หนึ่งสิบ่มุ่งโอ้ยเสาเถอะพ่อเถอะ
ก็ฮู้อยู่ให้มันตัวน้ำตกลงทางหน้าว่าซั่นดอกคือบักซ่า
ตกจั่งใด
เห็นบ่ของบักซ่า
มุ่งตรงไปไหนเขาสิมุ่งตรงไปยังสี่
เออ ข้างนี้ก็ช่างมันข้างนี้ก็เป็น
แล้ว น่ะเห็นบ่
โมเดิร์นให้มันไหลลงพุ่น
บ่
โมเดิร์น
เศร้าเศร้าบ่แล้วคือเรา
สิได้ยินโมเดิร์นอีก
คือนี่ จะได้ก็บ่แล้ว
เอาว่าแล้ว
แล้วคือเรา
บ่ละเอ้
เอาว่าแล้ว
อเอากันแล้วคู่นี้
ตัวเห็นบ่ใหญ่บักซ่า
โอ้
อยู่นำกันครับ
ย
มันเป็นใหม่ๆ
เพิ่นก็สิ ทำการ
มันบ่แล้วดอกมันบ่แล้ว
จกตากันประจำครับ มันสิแล้วได้จั่งใดล่ะสิได้จั่งใดจั่งสิแล้วเอาว่าเบิ่ง <coughs> แม่อยากได้แบบใด
เฮาก็บ่รู้
เพิ่นก็อยากได้คือเก่านี่แหละแต่ว่าหม้องนี้เพิ่นอยากให้ไปพูนไปส้นหัวพูน
บ่ ตกลงพุ่นเฮ็ดเป็นคล้ายๆต้องเห็นเขามุงอยู่เรือน
โอ้ยก็คือเอาสติโต๊ะของคุณก็ต้องตั้งนี้แล้วก็ต้องต่อเสาขึ้นเทิง แล้วก็มุ่งมันต่ำลงไปข้างหน้า
เออ
มันก็แค่นั้น
เออทางหลังหลังใหญ่ก็ตกลงทางหันทางหลังมันบ่มาจังซี่
คือมันสิเป็นทรงโมเดิร์นมันซะ
เออ
<laughs> คือในบ้านนี่กำลังเฮ็ดแบบทรงโมเดิร์นหลายๆเอาเบิ่งเอาเบิ่ง ว่ากันเบิ่ง คือในบ้านเนี่ยต้องเล่าที่มาที่ไปก่อน
ที่เฮ็ดใหม่นี่คือ วัตถุประสงค์คือหยังก่อน
พอลูกหลานเพิ่นมาจากกรุงเทพหลายเพิ่นก็เอาแบบ
ตัวนี้ ตามที่จริงเฮาก็บ่อยากให้รื้อปานใดว่าบ่มีเงินแม่นบ่
ทรงโมเดิร์นมาเฮ็ดกันอยู่นี่นะครับก็เป็น
บ่เกี่ยวกับว่าบ่ให้รื้อบ่มีต้องเพื่อวัตถุประสงค์อิหยัง
โมเดิร์น นั่นน่ะเห็นบ่ล่ะสงครามเริ่มเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยว
ถามวัตถุประสงค์ของการอยากเฮ็ดก่อน
ซ้อมเบิ่งสงครามก่อน
แค่นั้น
แค่นั้น
เออ
เออ ที่นี่สิรื้อโครงบ้านใหม่ก็ต้องถามกันว่าหลังคาน่ะสิรื้อบ่
นี่ก็ของรื้อออก
สิถามว่าสิรื้อบ่ก่อน
รื้อ รื้อ
เหตุผลของการสิรื้อคือ
เออแค่นั้นหลังคาตัวนั้นตัวนี้มันบ่ได้อิหยัง
บ่ต้องถามว่าเป็นหยังต้องรื้อหลังคานำ
นี่ หลังคามันกระเบื้องนี่มันผุบ่แค่นั้นล่ะเฮาอยากเบิ่งอยู่
แน่
ไม้มันนั่นแหละไม้มัน
ไม่มันบ่ผูอยู่แล้ว การันตีแล้วเอา ขางนี่ผูบ่เอา
หลังมันบ่ผุ
ขางนี่ผูบ่ปวกกินบ่เอ
บ่ผุ บ่ผุ
อถ้าปวกบ่กินทั้งเทิงน่ะบ่กินแน่นอนเพราะทั้งเทิงคือไม้เนื้อแข็ง เออ
บัดตรงตัวนี้คือมันกิน
เอาน่ะตรงนี่ขางนี่กินบ่นี่ขางมันบ่กินจะไปบอกตรงที่ล่ะ
นี่
แน่ ตรงมันไม่ย่างมันกินอยู่แล้ว
บ่ละ มาแล้วก็ยังว่าต้องฟังเพลงแบบเพลงพี่
เออ แค่นั้นบ่มันบ่
ไหลจะเฝ้าไหลจะไปเคลียร์มันยังไปไหลไปหมดโอเคสิเปลี่ยนฝา
เบิร์ดเพลงพี่เบิร์ดเพลงพี่เบิร์ด
ก็แค่รื้อฝาขึ้นก็คือบอกแล้วว่าก็คือเปลี่ยนเส้นมัน แล้วก็เอา
การเจรจามวยคู่เอกวันนี้ครับ
เดี๋ยวบอกการทางเครื่องเรียนรู้ก็เยอะแยะแล้วก็
ต่อ
เอาเส้น โอเคแต่อย่าได้โมเดิร์นแต่เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าส่งใดหมุนไปยังไดเพื่อให้โค้งใหม่เทิงๆน่ะเอากลับมาใส่ใหม่ได้
ล่ะเฮาว่า
ใหม่เทิงๆอย่างคือใหม่เนื้อแข็งเลยล่ะบ่ต้องห่วงเรื่องปวก
บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อไม้ต้องซื้อไม้
บ่ต้องห่วงเรื่องปวกกินเลยเออ
ครับ
เปลี่ยนที่สังกะสีออกเปลี่ยนแต่อันกระเบื้องออกเลย
<laughs> เดี๋ยววัดมันก่อนสิได้วัดได้บัด
แต่ถ้าบอกว่าโอเคเอาไปรื้อโค้งนี่ขึ้นไปเพื่อให้ยกให้มันสูงขึ้นมันโล่งมันโปร่งขึ้น
ฟังนั้นให้เพิ่นจกตากันไปก่อนเดี๋ยวผมไปหาวัดพื้นที่ก่อนขอสรุป
ว่ากันโอเคก็สิยกขึ้น ยกได้สองระดับ
ยัง บ่ได้ดอกตอนนี้ก็
คำว่าสองระดับก็คือ
หาข้อสรุปกันว่าคุณนายทองใสเพิ่นก็
ยก ยก
แบบโมเดิร์น
ได้อีกแบบ
น้องชายนี่ก็กำลังอธิบาย
โต้ให้มันแล้วเพื่อให้โค้งเหล็กเก่าเนี่ยมันยังเอามาใส่ได้
การ 1 2 3 4เอา
เป็นไปสื่อใหม่
ว่ากันไป ยังนอกบัดนี้ <coughs> มาแล้วครับขายของ
โอเคเรื่อง
โอ้
ของแสนเลย
กันสาดกันแดดครับ เป็นการโซเลกันระหว่างคู่มวย คู่เด็ดปันเที่ยวคุณนายทองใสกับคุณชายเมธีเป็นประจำการพูดคุยกันเกิดขึ้นระหว่างสองท่านนี้สิเป็นการปะทะคารมว่าจะคุยหยังกันเนี่ยก็สิมีช่วงแผ่วเพิ่นเมื่อยปากเพิ่นก็สิแผ่วเบา มีช่วงขัดแย้งสูงก็เสียงดังกันประจำ
ที่มาที่จำนวนความว่า
นี่คือแบบที่ร้านเมื่อเช้าคือตลับเมตร
เส้นหนึ่ง 400
จะได้วัดและเส้นรอบวงจากนี่จากนี่จากนี่นี่อันนี้เท่าไหร่
1,200
แล้วก็อันนี้พื้นที่นี้ออกมาเท่าไหร่ที่ได้หูว่าห้องเครื่องเป็นหลังคาครับหลังคาคุ้มไปอันนี้เป็นห้องน้ำ เนาะ โอเค